สบายดีเมื่อนิวันจะมาแนะนําวิธีการโพสเพจของเฮาเนาะอ่าโพสแบบไดเนาะเดี๋ยวตามวันมาเลยเนาะเฮากดเข้าปัสามขีดแล้วกดเลื่อนลงมาซอกหาเพจเนาะกดเพจเข้ามาหน้าเพจของเฮาแล้วลราเฮากดเข้าไปบอกนี้เลยเนาะก็คือคุณกําลังคิดอะไรอยู่หรือว่ากดตรงที่รูปสิมเนาะเฮากดเข้าไปเลยเนาะเมื่อกดเข้ามาแล้วเฮาก็เลือกรูปภาพในคลังภาพของเฮาเพื่อจะเอามาโพสเนาะก็สามารถเลือกมาได้เลยเนาะอ่าสำหรับวันขอปิดกาแฟเนาะ หลังจากนั้นแล้วขอให้ทุกคนกดเข้าไปกดเข้าไปใส่ตรงที่รับข้อความเนาะกดขมาบนที่ว่ารับข้อความได้เลยเนาะกดเข้าไปเลยอ่าแล้วเราก็สามารถใส่คําอธิบายเนาะคําอธิบายคําบอกเล่าเนาะคุณภาพของกาแฟบบเนาะอัน,น้วันจะบูฮันเด้ไสจะแล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถกดเข้าไปตรงที่ทักไปได้เลยอ่าแล้วเราก็โพสต์เลยเนาะคําว่าโพส์โพสต์เลยเนาะ เมื่อโพสแล้วเนาะเฮาก็จะรอก,ก่อนเนาะให้โพสของเฮาขึ้นก่อนเนะาะเมื่อขึ้นมาแล้วเนาะมันจะถาม่าโปรโมทโพสบอเนาะจะเขียนคำมาโปรโมทโพสเฮาจะเปลาไปโปรโมทเนาะเฮาก็กดไปไม่ใช่ตอนนี้กดออกไปเลยเนาะอันนี้ก็คือการโพสเพจง่ายๆเนาะ